ถ้าคนผิดค่ะ เขาเข้าใจว่าเป็นชื่อดาบลานค่ะ แล้วพรกับเฮียโก้มาได้ยินว่าเป็นหัวล้าน โอ้แล้วเฮียพรเห็นเฮียโก้ค่ะ ก็คือปกติถ้าคนอยู่ๆใครก็ไม่รู้มาทัก ก็จะมีอาการได้นะคะ ก็คือจะตกใจหรือแสดงความไม่พอใจอย่างเงี้ย แต่เฮียโก้เขา อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ก็ใส่หมวกอยู่ด้วยใส่หมวกแก๊ปค่ะ ก็เปิดหมวกออกมาแล้วก้มหัวเอามือลูบหัวค่ะท่าน <laughs> เอามือลูบหัวแล้วก็บอกว่าครับผมหัวล้านครับครับผมหัวล้านครับอย่างเงี้ย ก็มาเป็น เรื่องมาขำขันกันนะคะไม่มีอะไรค่ะ ก็พอดีเขาอ๋อถ้าคนผิดเขาก็บอกว่าคิดว่าเป็นดาบลานอย่างเงี้ย ก็เข้าใจกันค่ะ
คิดเป็นอะไรนะ
ชื่อดาบลานค่ะชื่อ
อ๋อดาบลานไม่ได้ทักเรื่องหัวล้าน
ค่ะ ค่ะ
ดาบลาน
<laughs> ไป ค่ะชื่อดาบลานแต่ภาษาคำเมืองของแป้เนี่ยเขาจะพูดห้วนๆค่ะสั้นๆ
อืม เออ
จะ ฟังไม่ทันก็ฟังไม่ออก
พอดีตัวเองหัวล้านแล้วมีคำว่าล้านล้านอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะก็ทวนสัก
คือเลยคิดว่าว่าฉันหรือเปล่า แต่ก็ดีนะ ก็ไม่ถือสาก็เรื่องเล็กก็เป็นเรื่องเล็กไป
ค่ะ ค่ะก็เช้านี้นะคะพรก็ได้